กฎแห่งกรรม เรื่อง อานิสงส์ใส่บาตรทุกวัน มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ ควรที่จะต้องฝึกฝนใจให้นิ่งจนกระทั่งเข้าไปถึงที่สุดละเอียดที่สุด ก็จะยิ่งเพิ่มพูนความบริสุทธิ์บริบูรณ์ขึ้น การกระทำอย่างนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักของนักสร้างบารมีทั้งหลาย ที่เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี ใจจะต้องมีความมุ่งมั่น ที่จะทำตนให้เข้าไปถึงธรรมะภายใน ดังนั้น มันขยันความเพียรในการประพฤติปฏิบัติธรรมะ เพื่อเป็นการสั่งสมบุญบารมีของตนเอง ให้ตั้งใจกันปฏิบัติธรรมะต่อๆไป มีพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ในขุททกนิกายเถรีคาถาความว่า ดูก่อนนันทา เธอจงเห็นร่างกายอันกระดูกสามร้อยท่อน ยกขึ้นแล้ว อันกระสับกระส่ายไม่สะอาดเปื่อยเน่า จงอบรมจิตใจให้ตั้งมั่นมีอารมณ์เดียว ด้วยอสุภภาวนา อันหนึ่งเธอจงอบรมจิตอันหานิมิตมิได้ ละเสียซึ่งอนุสัยคือมานะ เพราะการละมานะได้นั้น เธอจะเป็นผู้สงบเที่ยวไป ในพระคาถานี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับสาวิกาท่านหนึ่ง ให้รู้แจ้งเห็นจริงกับความไม่จีรังยั่งยืนของสังขารร่างกาย เพื่อที่จะคลายความยึดมั่นถือมั่น มุ่งเข้าสู่ธรรมะภายในทำตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส เข้าถึงกายใจอรหันต์ ที่เที่ยงแท้ถาวร เมื่อเข้าถึงอย่างนี้ ก็เท่ากับว่า ชีวิตได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นชีวิตที่ปลอดภัยจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย เมื่อคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายแล้ว ก็เท่ากับว่าได้ยืนอยู่บนปากทางแห่งความหลุดพ้น พระคาถานี้ พระบรมศาสดาตรัสกับพระเถรีรูปหนึ่งนามว่า อภิรูปนันทาเถรี ท่านเป็นผู้ที่มีรูปโฉมงดงามเกิดในตระกูลศากยะ ในที่สุดก็ได้ออกบวชแล้วบรรลุธรรมะ ชีวประวัติของท่านน่าสนใจ ท่านได้สร้างบุญบารมีมายาวนาน ในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าในอดีตหลายๆพระองค์ ขอย้อนเรื่องที่น่าศึกษาของพระเถรีรูปนี้มาเล่าให้ฟัง เพราะอุปนิสัยดั้งเดิมท่านเป็นผู้ที่เกรงกลัวต่อบาปมาก เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ในยุคนั้น ธรรมะได้แพร่ขยายไปทั่วชมพูทวีป มหาชนที่ได้ฟังธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่างก็พากันเห็นภัยในวัฏสงสาร จึงสร้างบารมีอย่างเต็มที่ พระอภิรูปนันทาเถรี ก็ได้เกิดเป็นมเหสีของพระราชาทรงพระนามว่า อรุณราชราชา ซึ่งพระนางได้ยิน กิตติศัพท์ของพระศาสดา ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาปรารถนาที่จะฟังธรรมะ ในวันหนึ่งหลังจากว่างจากพระกรณียกิจแล้ว พระมเหสีก็ตัดสินใจเดินทางไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อได้ฟังธรรมะแล้ว จึงให้เกิดความเกรงกลัวต่อบาปมากคิดว่า เราเป็นถึงพระมเหสีของพระราชา มีหลายๆครั้งที่ต้องพิพากษาผู้ที่มีความผิด บางคนก็รับสั่งให้ประหารชีวิต เป็นการสร้างกรรมคือปาณาติบาต เรามาฟังธรรมะในวันนี้ได้ข้อคิดมากมาย ชีวิตหลังความตายนี้ยาวนานและน่ากลัวเหลือเกิน ในบางครั้งตัวของตนเองก็มีส่วนในการพิพากษานั้นด้วย ในฐานะที่เป็นพระมเหสี แม้จะมีคนเคารพเกรงใจขนาดไหน แต่หากเราละจากโลกนี้ไปแล้ว นายนิรยาบาลที่พระศาสดากล่าวถึงนั้น ไม่มีความเกรงใจผู้ที่สร้างบาปอกุศลกรรมเลย เราไม่ควรประมาทในชีวิตตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราควรที่จะสร้างบุญบารมี เพราะขณะนี้บุญกุศล ที่พอจะถือเอาติดตัวไปได้เราไม่ได้ทำไว้เลย ครั้นดำริอย่างนี้แล้ว ก็รีบเดินทางเข้าเฝ้าพระสวามีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์หม่อมฉันต้องการที่จะสร้างบุญ ขอพระองค์โปรดประทานโอกาส ในการสร้างบุญให้แก่หม่อมฉันด้วยเถิดเพคะ ขอเพียงสมณะรูปเดียวก็ได้ หม่อมฉันจะถวายภัตตาหาร พระราชาทรงทราบความต้องการของพระมเหสีก็ทรงอนุญาต ได้ประทานสมณะผู้อบรมอินทรีย์แก่พระมเหสีนั้นตามความต้องการ พระมเหสีดีใจมากรีบกระวีกระวาดรับบาตรของท่านเอาภัตตาหารอย่างประณีตใส่จนเต็ม ได้ถวายผ้าคู่หนึ่งซึ่งมีราคาตั้งพันให้ท่านได้ครอง นับจากนั้นเป็นต้นมาก็ได้สร้างบุญด้วยการถวายบิณฑบาตไม่เคยขาดเลย จนกระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าดับขันธปรินิพพาน พระนางก็ได้กระทำบูชาพระเจดีย์ตั้งฉัตรทองที่ประดับด้วยรัตนะ ไว้หน้าพระเจดีย์ เพื่อเป็นพุทธบูชา พระนางได้สร้างบารมีจนกระทั่งละจากโลกนี้ไป ด้วยกุศลกรรมที่ทำไว้นั้น ได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้เป็นมเหสีของจอมเทพ เมื่อกลับลงมาเกิดก็ได้เป็นมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ ชาติต่อๆมาก็ได้เกิดเป็นมเหสีของพระราชาประเทศสราช นับภพนับชาติไม่ถ้วน โดยพระนางไม่รู้จักทุกขติเลย นี่ก็เป็นบุญพิเศษที่เกิดจากการถวายบิณฑบาตทุกวัน และยังทำให้ท่านได้มีผิวพรรณเหมือนดอกบัว เป็นหญิงที่งามน่าดูน่าชมอย่างยิ่ง จนกระทั่งมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ ได้มาบังเกิดในครรภ์ของพระอัครมเหสี พระเจ้าสากยะพระนามว่าเขมกะ ในกรุงกบิลพัส เธอมีชื่อว่านันทา มีรูปงามยิ่งนัก จึงได้รู้กันโดยทั่วว่า อภิรูปนันทา เมื่อเธอเจริญวัยขึ้นสากยกุมารผู้เป็นคนรักยิ่งของพระนางได้สิ้นพระชนในวันมั่นนั่นเอง พระชนกชนนีจึงให้เธอได้บวชทั้งๆที่พระนางไม่อยากจะออกบวช แต่ด้วยความเกรงใจพระชนกชนนีจึงออกบวชในสำนักของนางภิกษุณี ภิกษุณีอภิรูปนันทานั้นแม้บวชแล้วก็ยังมีนิสัยฆราวาส ยังรักสวยรักงามไม่ยอมเดินทางเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา เพราะกลัวพระพุทธองค์จะเทศนาเกี่ยวกับเรื่องสังขารร่างกาย ทรงกลัวพระพุทธองค์ตำหนิติเตียนรูปโฉมของเธอ แม้พระศาสดาก็ทรงรอคอย จนญาณของเธอแก่กล้าแล้ว จึงทรงรับสั่งให้พระมหาประชาบดีและภิกษุณีทั้งหลายจงมารับโอวาทตามลำดับ เมื่อถึงวาระของตนพระนางนันทาก็ไม่ยอมไปกลับส่งภิกษุณีรูปอื่นไปแทน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสั่งกำชับอีกว่า เมื่อถึงวาระภิกษุณีพึงไปด้วยตนเองไม่พึงส่งรูปอื่นมาแทน พระเถรีจึงไม่อาจที่จะละเมิดคำสั่งของพระบรมศาสดาได้ จึงไปปฏิบัติบำรุงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับภิกษุณีทั้งหลาย เมื่อไปถึงก็ไม่ยอมเข้าใกล้ได้หลบไปนั่งอยู่ข้างหลัง เพราะกลัวว่าพระศาสดาจะทักและติเตียนเรื่องที่ตนเองยึดติดในความสวยความงาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความคิดของพระเถรี จึงเนรมิตหญิงรูปงามคนหนึ่งด้วยฤทธิ์ ที่มีรูปสวยกว่าพระเถรีหลายเท่านัก หญิงงามคนนั้นมีวัยตั้งแต่วัยรุ่นวัยกลางคนวัยชรา จนกระทั่งถึงวัยแก่งอมไปตามลำดับ พระเถรีดูภาพนั้นภายในใจก็เกิดความคิดที่ว่า รูปที่เราเห็นนี้ไม่มีความเที่ยงแท้ถาวรอะไรเลย แม้แต่สังขารร่างกายของตัวตนของเรานี้ ก็มีวันต้องเสื่อมสิ้นไป เมื่อพระบรมศาสดาแสดงรูปเนรมิตให้พระเถรีเห็นอย่างนั้นแล้ว บุญในตัวของท่านเองก็ได้สั่งสมมายาวนานก็ตามมาทัน จิตของพระเถรีก็สงบระงับจากความยึดมั่นในสังขารของตนเอง พระพุทธองค์จึงตรัสแก่พระเถรีว่า ดูก่อนนันทา เธอจงเห็นร่างกายอันกระดูกสามร้อยท่อนยกขึ้นแล้ว ท่านกระสับกระส่าย ไม่สะอาดเปื่อยเน่า จงอบรมจิตอันตั้งมั่น มีอารมณ์เดียวด้วยอสุภภาวนา อันหนึ่ง เธอจงอบรมจิตให้หานิมิตมิได้ ละเสียซึ่งอนุสัยคือมานะ เพราะการละมานะได้นั้น เธอจะเป็นผู้สงบเที่ยวไป พระบรมศาสดาแสดงธรรมะจนจบ พระอภิรูปนันทาเถรีนั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์ เรื่องนี้จะเห็นได้ว่าบุญที่สร้างไว้ในอดีตนั้นได้ติดตามค้ำจุนตัวตนในทุกที่ทุกสถาน ผู้ที่ประสบความสำเร็จในบั้นปลายของชีวิต ก็ล้วนมีเบื้องหลังคือบุญกุศลทั้งสิ้น ดังพระเถรีรูปนี้ แม้เพียงแค่ผลบุญที่เกิดจากการถวายบิณฑบาตพระรูปเดียวทุกวัน ยังส่งผลให้ท่านนั้นได้เข้าถึงจุดสูงสุดของชีวิต ดังนั้นทุกคนจงอย่าดูเบาในการกระทำบุญตักบาตรให้ทำกันอย่างมีปิติเบิกบานในบุญนั้น ใครที่ทำอยู่แล้วก็ขออนุโมทนาในบุญนั้น แต่คนไหนที่ยังไม่ค่อยได้ใส่บาตรพระ ก็เริ่มทำกันได้แล้ว จะได้เป็นทางมาแห่งบุญของตนเองกันทุกคนนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ